จะได้มารีวิว skin ของบาร์เทนเดอร์คือชื่อ skin มีอยู่ว่าระบำสุดท้าย อุ้ยดีใจมากเลยที่ได้ skin เนี้ยครั้งแรกคือ skin เหมือนแมรี่มากตกใจมากเลยจ้า skin เหมือนแมรี่มากเลยจ้าถ้าเอามาเปรียบเทียบกับแมรี่นี่ก็คง เออถ้าถ้าถ่ายรูปคู่กันนี่แบบน่าจะเข้าเซตกันมากเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูและไปเล่น map ของเออ ลง map ธรรมดานะจ๊ะไม่ได้เข้า map ชาลอตอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน gameplay กันดีกว่าว่ามันจะเป็นเยี่ยงไร let's go ไปเลยจ้า ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นตัวของบาร์เทนเดอร์ที่เราได้เพิ่งได้ skin มาเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจัด perk อะไรไปบ้างนะ โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มแมตช์กันเลยดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ hunter ยังไม่กดนะ เพราะว่านี่ไงมันมีจุดบอกอุ้ยไข่ดาวอยากกินอาหารค่ะอ้าวยังไม่ได้กินเลย ไม่เป็นไรนะครับทุกคนรอบนี้เราจะปั่นอย่างเดียวนะจ๊ะ <laughs> คือจะออกอย่างเดียวอ่ะเออไม่รอเพื่อนอ่ะให้เพื่อนตาย ให้เพื่อนตายไปเลย อุ้ย ไม่ชอบทำเสียงแบบนี้ มันเคี้ยวอ่ะเวลามันเคี้ยวใครก็ชอบแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันเคี้ยวมือแมวก็แบบ เอออะไรอย่างงี้ โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ อาฮือมาแล้วค่ะวันนี้นะคะบาร์เทนเดอร์เนี่ยจะมาปั่นอ่ะอ๋อจะมาปั่นอันนี้ให้ดูนะคะปั่นไฟค่ะแต่หนูไม่อยากไล่ค่ะถ้าไล่หนูก็ไล่ก็ไล่บนบ้านนะคะหนูจะไม่ไปไหนนะคะนี่บ้านของหนู อ้าว นักวัตถุโบราณไปปั่นตรงอื่นนี่อันนี้มันเครื่องฉันเออไปเลยชิวๆ ปั่นคนละเครื่องนะทุกคนพยายามให้เพื่อนปั่นคนละเครื่องเพื่อนปั่นเครื่องเราเนี่ยสามคนนี่คือ บอกเลยเครื่องช้าบอก อุ้ยรอบนี้เป็นเกชา โอ้โห อุ้ยตอนนี้อีไลใช้นกไปแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรฉันว่า ฉันว่าเอออีไลน่าจะจุกได้แหละ เออ อุ้ยตอนนี้ อุ้ย ไม่เป็นเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จถ้าอีไลล้มเดี๋ยวเราไปช่วยกันละกัน จริงเหรอ อุ๊ยโอเคโอเค รีบปั่นดีอุ้ยปั่นช้าจังวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่รู้ว่าหนูจูบไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็เป็นเหมือนกัน เริ่มแรกเล่นใครก็เป็นอย่างนี้กันหมดนั่นแหละ ไม่มีใครเล่นเก่งตั้งแต่เริ่มนะลูก เดี๋ยวแม่จะช่วยนะจ๊ะไม่ต้องเร่งเฟสเพื่อนเนาะ ถ้ายิ่งเร่งเฟสเพื่อนเพื่อนยิ่งตาย แล้วเกชาไปไหนนั่นน่ะเอาเกชาไปหาอีกคน บุรุษไปรษณีย์ทำไมไม่เธอไม่ไปปั่นนะเธอเอาไปปั่นสิโอ้ยแล้วก็ไปช่วยอะไรกันสองสามคน งั้นเดี๋ยวเราไปปั่นโอ้โหหน้าด้านทางตรงนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราไปปั่นตรงอื่นก็ได้นะ โอ้ยแล้วดู ไปบล็อกอะไรกันนั่งสามคนอีกให้ไอ้บุรุษไปรษณีย์มาปั่นไม่ได้เหรอให้ไอ้นักโบราณวัตถุไปแบบไปเฟี้ยงมันให้เรามันรำคาญน้ำหาฉันเออคนเดียว เออแล้วไอ้บุรุษไปรษณีย์ก็ไม่ปั่นนักโบราณวัตถุก็ไม่ปั่น อีไลน่าจะโดนจุกอยู่นะน่าจะโดนก็น่าจะจุกอยู่ เออแล้วแต่พวกเธอเลยเดี๋ยวฉันปั่นเองพวกเธอบล็อกกันไปตายไปเลย เอาตอนนี้ถ่วงเวลาแล้วหกสิบวิสวยเลย ยังปั่นได้อยู่ โอ้โห สวยเลย เห็น hunter ด้วย อุ้ยจูกันอยู่ตีไม่โดนเกชาตีไม่โดนหรอก เกชาไม่คิดจะเปลี่ยนคนหน่อยหรอ เกชามัน อ๋อเกชามันไล่กันอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไรอ่ะเออสวยโดนคนนั้นไปฮิวก็ได้นะจบเออบุรุษไปรษณีย์เอออันนี้เป็น โอ้โห แม่งก็ไปช่วยกันหมดเลยแล้วกูปั่นคนเดียวใช่ไหม ไอเวน เออ ปั่นอยู่คนเดียวอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจุกได้ เอ้ยเราปั่นนะ พูดผิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องไปปั่นเครื่องนู้น แล้วก็โอ้โหเครื่องนี้มีสองเครื่องเลย อืมบอกเลยปั่นสบายอ้าวเพื่อนมาฮิวก่อนก็ได้นะ เราไม่เสียเหล้าอ่ะเพื่อนเราไม่อยากเสียเหล้า เราไม่อยากเสียเหล้าเราฮิวดีกว่า อุ้ยฮิวเหรอ อีไลเธอปั่นเธอปั่นเดี๋ยวฉันไม่ช่วยอีไลเอ้า อ๋อเอ้า แล้วก็เปลี่ยนเอาอีไลอ่ะแล้วก็เปลี่ยนตัว อ๋อ อีไลมาเอายากับฉันก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอีไลอีไลมานี่อีไลอีไลอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาอีไล กินมากินยาโดบยาโดบก่อนกินยาโดบก่อนไหม เอามานี่เดี๋ยวฉันเอายาให้เออกิน สวย ฉันบล็อกให้เออ อุ้ยอะไรทำไมแกทำอย่างนี้ เออหิวเนื้อด้านๆอย่างนี้ เออ หลุดนั้นน่ะหลุดนั้นน่ะมามามาฮิวก่อนมาฮิวก่อนมาฮิวก่อนเออ พูดให้มันฟังสิ อ้าวแล้วก็ตีโดนอีกเอออย่าไปหน้าด้านหน้าทน โอ้ยแล้วก็ไปล้มอะไรกันสองสามคนนะเนาะ อ่ะงั้นช่วยกันฮิวอันนี้เลยจ้ะ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยเออ อีไลไป อ้าว แบบ เอ้ยเอ้ย ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกรู้สั่นอย่ามาเลยฉันเลยจ้ะฉันไม่เกี่ยวนะจ๊ะ เมสซี่ พุ่งมาดิแน่จริงก็พุ่งมาสิมองตามอง <laughs> ตามองไอ้ยังไงไอ้ยังฉันก็ปิดการแจ้งเตือนไปแล้วนะทำไมมันไม่ได้เนี่ย อามาเลยจ้าตามองตาจุ๊ตรงเนี้ยได้ทั้งวันอะอาตามองตา ต้องเร่งเฟสเพื่อน ตั้งใจถอดรหัสกันไปเลยเออสวย โอ้โหแล้วมันก็ไปวิ่งเพ่นพ่านในหานั่นน่ะ อาตามองตา โอ้ยไม่เลยเฟสห้ามเลยเฟสเด็ดขาดนะจ๊ะ อ้าว ไปก่อนเด้อเอ้ยเกชา อือฮะเกชาฆ่ากูแล้วอะ อย่าฆ่าฉัน ดิ้นดิ้นอ่ะเกชาเกชาอย่าทำอะไรฉันเลยอ้าวเอ้าอ้า ไม่ อ่ะฮะแล้วกูไม่ดิ้นอีก เฮ้ยแล้วกูก็กดไปมัวเลยโอ๊ยอะไรเนี่ยกูเกลียดมากที่สุดคือการอะไรเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อย ฉันเคยช่วยพวกแกเอาไว้พวกแกไม่เคยรู้หรอบุญคุณของพวกแกมันมีอะไรบ้างไหม มาช่วยฉันหน่อยอีไล เอออีไลมาช่วยหน่อยอีไลเลือดมึงแต่มามาช่วยกูได้ อีไลกลัวทำเอออยากขึ้นไหวฉันจะไปช่วยมึงมาก่อน เร็ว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  เร็ว โอ้ย เร็ว กูจะตายแล้วเนี่ยมาทำไม โอ้ ว่าตายมึงมาเหอะอย่าไปฮิวตัวหน้าซื้ออ่ะหันหันหันผิดผิด มาช่วย โอ้โห สวยจุดได้สวยมากเพื่อนอ่ะ โอ้โหเพื่อนจุดได้สวยมากครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเปิดประตูให้เพื่อนกันนะครับโอ้เมื่อกี้เงียบมากเลยครับขอโทษนะครับเพราะว่าตั้งใจเล่นนะครับไม่ได้ตั้งใจอ่ะครับ สวยเลยเดี๋ยวเปิดประตูตามฉันมาตามฉันมา ตามฉันมาอ้า อย่ามาทางหนูนะคะแม่สีค่ะโอ้โห ตาแม่สีแดงไหมคะ ไม่แดงใช่ไหมคะโอ้แดงกำเลยค่ะอีดอก เออแม่สีรอดนั่นรอดนี้แล้วกูตาแน่เลยโอ้โหกูตากูตา เชื่อกูว่ากูตากูตา อีลาฉันขอโทษนะ ขอโทษอีลา ฉันไม่น่าเลย ฉันเสียเพื่อนอย่างเธอไปได้ไงเนี่ยอีไลเออ ฉันขอโทษ โอเคเราก็จะวกกลับไปเปิดประตูเดิมนะจ๊ะเพราะว่าให้เพื่อนมันเราไล่ฝั่งโน้นไป กูไปก็ได้เกชามาไล่ที่ขนาดนี้ อุ้ยแล้วเกชาไม่ไม่ไล่หานั่นด้วยอ้าอย่ามาทำกูอย่าทำเออโอ้ยตายอีกแล้ว แล้วมาเอาอะไรกูเนี่ย โอ้ย อีเลวเกชากูขอสาปแช่งให้มึงตายเคยพาลงโทษมึง ชิ โอ้ยว่าจะชนะแล้วอ่ะน่าจะวกกลับไปประตูนั้นเนาะ โอ้ย มันเขี้ยวมันเขี้ยว สับหน้าเกชายดูเลยแม่งเดี๋ยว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 รอบก่อนเพื่อนไม่ช่วยกูเลย จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรกัน กูเอาสารช่วยบอกพวกมึงแทบเป็นแทบตาย มึงช่วยกูหนึ่งรอบ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์อ่ะพ้นสามกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะครับ ไม่ต้องการยอดแชร์แต่ขอการยอดไลค์กับยอด subscribe นะครับ แค่นี้ก็ต้องขอแค่สองอย่าง แค่กดติดตามเข้ามาดูแล้วกดติดตามกดเยี่ยมให้หน่อยนะครับ ขอละนะ ขอเถอะ เถอะนะ เดี๋ยวจะทำตามคำสั่งเลยว่าจะให้ทำอะไรบ้างในเกม Identity V เนี่ย แล้วก็ถ้ามี skin ใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ แต่ว่าเล่นรอบนี้ก็แพ้ไปไม่เป็นไรรอบหน้าเราไม่แพ้แน่นอนจ้ะ ครั้งแรกจ้ะ ไม่เป็นไรเนาะ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ ไม่ต้องด่ากันหรอกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ขอ เอ่อบาร์เทนเดอร์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เออ ตามนั้นแหละค่ะ กูจะพูดทำอะไรตั้งสามรอบคะ เออ ตามนั้นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าอยากให้มี skin อะไร ถ้ามี skin อะไรมาก เดี๋ยวพี่ยูจะมารีวิวให้ดูนะคะ รักนะคะทุกคน รักเหมือนกันนะครับ ทุกคน ผมรักทุกคนนะครับ ช่วยกดติดตามกดเยี่ยมให้หน่อยนะครับ ยอดไลค์ไม่มีคนกดยอดติดตามก็ไม่มีคนกดกดให้หน่อยนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ หนูสวยนะคะ หนูสวยหืม